สวัสดีครับผมตอนนี้วินาทีนะครับวินาทีประวัติศาสตร์นะครับ เศียรปู่นะครับ ตรงนี้เป็นเศียรปู่นะครับผม ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นชิ้นส่วนที่หนึ่งนะครับก็คือเศียรขององค์ปู่ปาริจิตนะครับ มีน้ำหนักเยอะแล้วก็ ใช้เวลานานนะครับในการยกขึ้นนะครับผม นี่นะครับก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับขึ้นเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวก็จะทำการห่อนะครับ นี่นะครับให้สัญญาณแล้วเคนให้สัญญาณแล้วปู่ก็เตรียมขึ้นรถนะครับผม ก็เดี๋ยวเหลือ ห่มนะครับ โอ้ขึ้นมาเลยเนาะ เมื่อกี้ฟ้า โล่งๆนะครับ
มาทางนี้มั่งปู วางตรงนี้
นี่นะครับเหรียญโปรยโปรยบุญนะครับที่ เอฟ ซี ส่งมานะครับผม นี่นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ปิดตำนานนะครับวันนี้ปิดตำนานปู่ปาริจิตณกกอกนะครับ ภาพนี้จะเป็นภาพสุดท้ายนะครับที่กกอกที่ เอฟ ซี จะได้เห็นกัน สำหรับปู่ปาริจิตก็จะมุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอวานรนิวาสนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่แห่งใหม่นะครับ ที่ลุงไปซื้อไว้นะครับ นี่ก็ทีมรถนำของเรานะครับ อันนี้ไทยบ้านนอกก็เกาะติดสถานการณ์อยู่นะครับผมไทยบ้านนอกเดินครับผม
ก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่เพิ่นดำเนินการตรงนี้
ไทยบ้านนอกก็จะได้ขับรถคันนั้นนะครับ ที่มีพระนะครับผม
ครับผม
นำพระ
ก็ถือว่าเป็น
นำทางนะครับผม
บุญกุศลอย่างยิ่งนะครับ ผม
เป็นบุญเนาะ
ครับที่ทางคุณลุงคุณป้าเพิ่นได้มอบหมายให้นะครับ ในการ อ่า
ขับเคลื่อน
นำน้องค้ำคูณนะครับ อ่าเป็นรถคันแรกนะครับ
คำคูณนำแสงสว่าง
ครับผม ก็ขอให้พบแต่สิ่งที่ดีที่งามนะครับแล้วก็ขอให้
สาธุสาธุ
สันติสุขนะครับ
ครับผม
นะครับ ได้เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ให้คุณลุงคุณป้าได้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆรวมถึงการขนส่งนะครับ
ครับเดี๋ยวเราก็ดู
การเคลื่อนย้าย
ดูบรรยากาศการเคลื่อนย้ายเนาะ
ครับผม
ไม่เสียหายเลยนะครับ วันนี้
สำเร็จทุกอย่างยุติธรรม
การเคลื่อนย้ายของพวกเราประสบความสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประสบผลสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
ขนลุก
โอ้พี่เน่งอะ
ขนลุก นี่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 
โอ้
ผมเป็นคนขนลุกง่ายนะเห็นไหมเนี่ยฮะขนลุก
พ่อปู่อยู่กกอก
พ่อปู่ เบาคือเลยอ่ะ
ปีกว่าเนาะ
เบาเบามาก
ไม่ติดขัดเลยเนาะ
ไม่ติดขัดเลย
ขณะพี่เน่งพูดก็ยังขนลุกเลย
ราบ ขนลุกครับแล้วลมมาเย็นๆน่ะ
ขนหัว ใช่
ลมเย็นมาเลย
แม่ก็สวยด้วย
ตอนนี้ไม่มีแดดละ
เนี่ยเห็นไหมเมฆเมฆเมฆสวยมากเลย
อันนี้จ่าเอ็มน้ำหนักประมาณกี่โลคะนี่ เสียตรงเสียนี่ประมาณกี่โล
ต้องถามรถเคนครับ
เหรอ
น่าจะหลายตันครับ
เขาบอกมาแล้วครับว่าน้ำหนักสิบสาม
สิบสามตัน
จุดห้าร้อยตัน้
โอ
เฉพาะเสียนเหรอคะหรือว่า
ห้าร้อยกิโล
ใช่ครับเขาเขารับ
ทั้งหมด
ใช่
น้ำหนักได้มันจะมีเกวัดอยู่บนรถเขา
ใช่มีเกณฑ์วัด
สิบสาม
สิบสามตันนะครับผม
สิบสาม หนึ่งพัน เออนั่นแหละหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยกิโล
หนึ่งหมื่น ครับผม
ครับผมหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยกิโลประมาณนั้น ครับ
ก็เบาเหมือนปุยนุ่นนะครับเบาเหมือนปุยนุ่น
แล้วดูที่องค์ปู่เนี่ยรอยร้าวไม่มีนะ
เพราะว่างานเราสำเร็จแล้ว
สำเร็จ คือลุ้นตั้งแต่เช้า
ใช่ครับใช่
ลุ้นตั้งแต่เช้า
โอ้ผมก็นึกภาพอยู่จะออกมาเป็นอย่างไร
เลยห่วงแค่ตรงนี้เลยห่วงตรงเสียนนี่แหละไม่ได้ห่วงตรงไหนนะ
ผมห่วงทุกตอนเลยเพราะว่าไม่เคยเห็น เพิ่งเคยเห็นกับตาก็วันนี้แหละ
ที่นี่นะห่วง
ผมลูกสาวผม
ตอนชิ้นแรกก็ห่วงชิ้นที่สองห่วงชิ้นที่สามก็ห่วงชิ้นที่สี่ห่วงชิ้นที่ห้ายิ่งห่วงมากกว่า
อืม
อืม
ห่วงไปทีละชิ้นทีละชิ้นเนี่ย
นี่ครับสาวปานนะครับผมคนบ้านกกอกนะครับ
นี่เป็นเป็นงานที่เรียกว่า หาดูยากนะ
ครั้งแรกที่เคยเห็นก็
หาดูยาก ใช่ ลุ้นไปด้วยเลยเมื่อกี้ ไม่มีบุกด้วย
ลุ้นลุ้นลุ้น
ดูงานยังเงียบอยู่เลย ครับ ครับ ได้ผลนะครับผมได้ผล ส่วนที่ อ่า ส่วนที่เอามากระแทก การกระแทกด้านด้านล่างคือได้ผล
ก็แล้วรอดูการเคลื่อนย้ายนะครับของพวกเรานะครับ ก็ถือว่าเฮสนั่นเลยนะครับจบไปแล้วนะครับภารกิจการรื้อถอนก็เหลือการเคลื่อนย้ายเดินทางนะครับผม ไปที่จำปาดงนะครับ เดี๋ยวให้ดูป้ายทะเบียนนะครับป้ายทะเบียนรถที่ เคลื่อนเศียรปู่ปาริจิตนะครับ นี่นะครับ เจ็ดศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเก้านะครับเจ็ดศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเก้า เป็นรถที่จะ นำเศียรองค์ปู่นะครับเป็นรถ นำขบวนนะครับนี่รถนำก็เป็นคันนี้ เศียรก็จะวิ่งตามคันนี้นะครับ โดยมี โชเฟอร์นะครับเสี่ยอ้วนนะครับเสี่ยอ้วนของเรา
อย่าเอ็มรู้นะเล่นไฮไลท์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทีเด็ดทีเด็ด
งวดนี้
งวดนี้งวดนี้มาแน่นอน เอฟ ซี ถามเข้ามาเยอะถ่ายให้ดูหน่อย
อ่ะ เอฟ ซี ครับถ้าไม่พลาดนะครับ เราเรียบร้อยแล้วนะนะครับเลข ทะเบียนนะครับการที่ ขนองค์ปู่นะครับเป็นส่วนดังของเสียนนะครับ ตามที่ผม ถ่ายรูปให้ดูเลยนะครับทุกคน
โอ้ตื่นเต้นโอเคเนาะบรรยากาศโดยรวมนะครับนี่ครับ เรายูทูบเบอร์ของเราก็ขนลุกไปตามๆกันไม่ว่าจะเป็นพี่เน่ง หรือว่าใครๆเนาะที่เข้ามาร่วมงานในวันนี้เนี่ยมาดูพิธีการรื้อถอนองค์ปู่ปาริจิตนะครับ นี่ครับพี่เสือก็เก็บบรรยากาศนะครับผม
นั่งรถคันไหนก็คือคันนั้นนะคะ
ยายจังกึมนะครับยายรองนะครับ ไปขั้นใดนะ
ฮะ
ไปขั้นไหน
บ่ได้ไป
เอาบ่
ค่อยมี
ธุระบ่
ช่างช่างมาทำบ้าน
อ๋อ
ทิมบ่ได้ แล้วส่งไป
อ่าส่งกำลังใจเนาะ
โอ้ส่ง
ส่งกำลังใจ
บนคืน ส่งบนคืนยายนะ
ไปให้ลุงพลคนบ้านกกอก
ส่งบนคืนส่งจน น้ำตาแทบเป็นสายเลือด
อย่าลองอย่าลอง
ค่ะ